จากกรณีเสด็จสู่สวรรคต มีการนำพระราชกรณียกิจสำคัญของสมเด็จพระพันปีหลวง ออกมาเผยแพร่โดยเฉพาะการช่วยเหลือผู้อพยพชาวกัมพูชา ขณะที่สื่อใหญ่ของกัมพูชาก็นำเสนอต่อความสูญเสียดังกล่าว แต่ปรากฏว่ามีความคิดเห็นของชาวกัมพูชาจำนวนหนึ่งที่แสดงออกอย่างไม่เหมาะสม โดยทันทีที่มีการแจ้งอย่างเป็นทางการของสำนักพระราชวังไทย ก็ปรากฏว่าที่ Facebook ของ Fresh News ที่ระบุแนะนำตัวเองว่า Fresh News Agency of Cambodia มีผู้ติดตาม 5 ล้านคน มีการโพสต์พระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระพันปีหลวง พร้อมแถลงการสำนักพระราชวัง ซึ่งข้อความที่สื่อใหญ่นี้โพสต์เป็นภาษาของกัมพูชาค่ะ ต่อมาพอโพสต์ดังกล่าวนั้นเผยแพร่ออกไปในเวลา 7:59 น.ในวันที่ 25 ตุลาคม มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ชาวกัมพูชาจำนวนมากแสดงสัญลักษณ์ กดสติกเกอร์ที่ไม่เหมาะสม ทำให้มีคนไทยเข้าไปโต้ตอบอย่างรุนแรง เช่น คอมเมนต์ว่าพวกเนรคุณ และบอกว่าพวกนี้ไม่เคยสอนลูกหลานให้สำนึกบุญคุณคน ที่เคยให้ความช่วยเหลือในยามที่เขาลำบาก ถึงขนาดมีคอมเมนต์ที่บอกว่า สมกับคำว่าเป็นประเทศแห่งความต่ำตมเลยทีเดียว เพราะท่านเคยช่วยคนเหล่านี้เอาไว้ตอนหนีภัยสงคราม บอกเลยว่าตอนนี้ดราม่าเดือดจัดๆค่ะ เพราะในครั้งหนึ่งนั้น สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ท่านทรงเคยช่วยเหลือเขมรอพยพลี้ภัยที่มาขอพึ่งพิงประเทศไทย และทรงเสด็จเยี่ยมผู้ลี้ภัยด้วยพระองค์เอง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2522 และเมื่อสงครามสงบ ชาวกัมพูชาจำนวนหนึ่งก็ไม่ยอมกลับประเทศ เลือกที่จะตั้งถิ่นฐานถาวรในเขตฝั่งประเทศไทย และต่อมาก็กลับมาอ้างสิทธิ์ว่าพื้นที่ที่ตนอยู่นั้นเป็นพื้นที่ของกัมพูชา อีกทั้งยังเพิกเฉยต่อการประท้วงของไทย แต่ว่ากลับส่งเสริมให้ราษฎรมาปลูกสร้างอย่างถาวรในพื้นที่บ้านหนองจาน บ้านหนองย่าแก้ว ทั้งในและนอกเขตที่ไทยดูแล จนเกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนในสิทธิอธิปไตย ล่าสุด 24 ตุลาคม 68 ที่เพจทำไมถึงเจ๊ง ก็โพสต์ข้อความระบุถึงร้านอาหารของกัมพูชาในประเทศไทยด้วย โดยบอกว่ามีคนส่งเรื่องร้านอาหารกัมพูชาในประเทศไทยมา ซึ่งเปลี่ยนชื่อร้านและก็ชื่อของเว็บไซต์ใหม่ ให้ดูเหมือนกับว่าเป็นร้านอาหารไทย แล้วก็เปิดให้บริการเหมือนเดิม ทางเราทราบแล้วครับ แต่ว่าขออนุญาตไม่นำภาพมานำเสนอ เพราะว่ายังไม่ทราบว่าเป็นร้านของคนไทยหรือเปล่า แต่ว่าตรวจสอบเบื้องต้นแล้ว มีการเปลี่ยนชื่อร้านแล้วก็เปลี่ยนชื่อเพจจริงๆ นอกจากนี้ทางเพจยังระบุว่าพอไปเห็นรีวิว เลยต้องเขียนใหม่ ร้านแต่เดิมชื่อครัวอังกอร์หรืออังกอร์เรสตอรองร้านอาหารสไตล์กัมพูชาอังกอร์เปิดขายมานานแล้วอยู่แถวประตูน้ำครับเดิมก็เคยมีสาขาภูเก็ตด้วยในช่วงของการพิพาทกันร้านคงได้รับผลกระทบไปด้วยและสถานการณ์ก็ยังไม่สงบ ร้านก็เลยเปลี่ยนชื่อร้านเป็นประตูน้ำซีฟู้ดโดยตัดคำว่าอังกอร์ออก เนื่องจากไม่ทราบเจ้าของกิจการถ้าเป็นคนไทยก็อาจจะได้รับผลกระทบ แอดเนี่ยไม่อยากจะเขียนถึงแต่พอเห็นรีวิวจากลูกค้าต่างชาติเขาเข้าใจว่าเป็นอาหารไทยและทานในไทยตรงนี้เราเสียหายนะครับก็เลยต้องขอเขียนอีกครั้งหนึ่ง